สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ กรณีนางไพมณีพลราชม อายุ 57 ปี อาชีพค้าขายในเขตเทศบาลนครสกลนคร เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองสกลนคร ว่าถูกหวยลอตเตอรี่ รางวัลที่ 1 เลขรางวัล 835538 ประจำงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 อ้างว่า ลอตเตอรี่อยู่กับนางรัตนาภูละคร แม่ค้าที่จองไว้เพราะยังไม่ได้จ่ายเงิน ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น กระทั่งวันที่ 5 เมษายน 2564 ที่ผ่านมา ช่อง YouTube ทนายคู่ใจ ของทนาย รณรงค์แก้วเพชร เผยแพร่คลิป พร้อมระบุว่าหวย 12 ล้าน หวยอลเวง เอาละครับพี่น้อง มีคนโทรมาหา ทนายรณรงค์บอกว่าเป็นเจ้าของหวย 12 ล้าน สกลนครตัวจริง งานนี้จะเป็นอย่างไร เชิญติดตามครับ ทนายรณรงค์กล่าวผ่านช่อง YouTube ทนายคู่ใจว่า มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ติดต่อเข้ามาหาตน โดยอ้างว่าเป็นเจ้าของหวย 12 ล้าน ที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ และเป็นคนที่ลบชื่อของป้าไพมณีออกไป ตนจึงได้สอบถามไทม์ไลน์เมื่อได้ข้อมูลมา ตนก็ยังรู้สึกเหลือเชื่อ ตนจึงสอบถามกลับไปว่า ซื้อหวยที่ไหน ชายรายนี้บอกว่า ซื้อที่กรุงเทพมหานคร ไม่ได้ซื้อจากจังหวัดสกลนคร เนื่องจากวันนั้นแม่ค้าเดินทางมาทำธุระที่กรุงเทพมหานคร แต่อย่างไรก็ตาม ข้อมูลดังกล่าวจะเป็นข้อเท็จจริงหรือไม่ หลังจากนี้เมื่อตนได้ข้อมูลครบถ้วน จะแจ้งให้ทราบต่อไป ทีมข่าวเดินทางไปพูดคุยกับนายสายนศรีบุรินทร์อายุ 30 ปี พ่อค้าขายผลไม้ เปิดเผยว่า ที่จริงตนเป็นเจ้าของหวย 12 ล้านตัวจริง เนื่องจากว่าวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 เวลาประมาณ 9 นาฬิกา ก่อนที่ตนจะเดินทางไปวัดมงคล โคทาวาส วัดหนองพ่อปาน กับพี่ชาย ซึ่งภรรยาขายผลไม้อยู่ที่นั่น ตนได้ซื้อลอตเตอรี่บริเวณหน้าห้างโฮมโปร สาขาศรีนครินทร์ โดยซื้อกับนางรัตนาภูละคร หรือเจรัต แม่ค้าลอตเตอรี่ ซึ่งตนเข้าไปถามหาเลข 538 กับเจรัต ซึ่งเจรัตบอกว่ามีอยู่2ใบ แต่มีคนเขียนชื่อไว้แล้ว แต่ยังไม่ยอมจ่ายเงิน จากนั้นตนก็ตัดสินใจซื้อเลข 538 ใบดังกล่าว ซึ่งตนก็เอาให้ภรรยาดู ภรรยายังบอกเลยว่า คนบ้าอะไร ซื้อหวยที่มีชื่อคนอื่นสลักไว้ ตนจึง หาน้ำยาลบ คำผิดมาลบ แต่ไม่มี เลยใช้ปากกาจากแถวนั้นขีดชื่อ ที่เขียนว่าไพมณี แล้วเขียนชื่อตัวเองกับชื่อภรรยาไว้ทั้งสองใบ ตนยังได้ชวนนางรัตนาไปเที่ยววัดด้วยกันอยู่เลย โดยนางรัตนาก็บอกกับตนว่าเดินทางมาทำธุระในกรุงเทพมหานคร จะมาดูเพื่อนรำออกรายการทีวีวันที่ 1 มีนาคม 2564 หลังจากนั้น ตนก็จำไม่ได้ว่า มอบไว้กับพี่ชายหรือไว้กับตัวเอง ซึ่งหลังจากนั้นวันที่ 1 มีนาคม 2564 ในช่วงเช้า ก็ซื้อหวยใต้ดินเลย 538 ราคา 50 บาท เมื่อผลรางวัลออก ตนถูกหวยใต้ดินได้เงิน 25,000 บาท แต่จำไม่ได้ว่าตัวเองถูกลอตเตอรี่ด้วย เพราะซื้อไว้หลายใบ ระหว่างนั้นก็ยังไม่แน่ใจว่า หวยอยู่กับใครกันแน่ เนื่องจากวันที่ซื้อลอตเตอรี่ เป็นวันที่เดินทางไปวัดกับพี่ชาย แต่สอบถามพี่ชายแล้ว บอกไม่ได้เอาไป และที่ตนก็ไม่มี สำหรับสาเหตุที่ตนออกมาตอนนี้ เพราะว่าเห็นข่าวหวย 12 ล้าน แล้วเอะใจขึ้นได้ว่า ตนเคยขีดชื่อของนางไพมณีจึงมั่นใจว่าต้องใช่ใบที่ตนเคยซื้อแน่ๆ จึงเค้นถามภรรยากลายเป็นเรื่องมีปากเสียงกัน ซึ่งขณะนี้แยกกันอยู่ โดยตนอยู่กับพี่ชาย ส่วนภรรยาอยู่กับน้องสาว ขณะนี้ตนยังไม่ขอกล่าวถึงคนอื่นว่าใครเอาไป ถ้าเขายอมให้คืนก็จะเป็นเรื่องดี เนื่องจากตนสงสารทั้งสอง ป้า เพราะถูกกล่าวว่า ยักยอกทรัพย์ แต่ตนยืนยันได้ว่าลอตเตอรี่ใบนั้นตนเป็นคนซื้อเองกับนางรัตนาเชื่อว่าถ้าไปถามนางรัตนาก็น่าจะจำตนได้ ทั้งนี้ตนและทนายสมเกียรติโรจนวรกมลจะเข้าแจ้งความกับทางสน.ประเวศ ว่าลอตเตอรี่หาย และจะขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานว่าตนได้ซื้อลอตเตอรี่กับนางรัตนาจริงๆและตนก็เป็นเจ้าของตัวจริงด้วยจากนั้นทีมข่าวเข้าไปพูดคุยกับ นางสาวชบานามสมมุติอายุ 38 ปีภรรยาของนายสายนบอกกับทีมข่าวว่า ตนคบหากันมานานเกือบ1 ปีสามีเป็นคนชอบเสี่ยงโชคจากตัวเลขล่าสุดวันที่ 2 เมษายน 2564 นายสายนได้พยายามกล่าวหาว่าตนเป็นคนเอาลอตเตอรี่ไปซ่อนเพื่อหวังขึ้นเงินคนเดียวพอมีปากเสียงกันก็แยกกันอยู่ ตนอยู่กับน้องสาว ส่วนนายสายน ก็อยู่กับพี่ชายของเขา ทั้งนี้ตนยืนยันว่าไม่ได้เอาไปเพราะมันไม่ได้มีตั้งแต่แรกอยู่แล้ววันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 นายสายนจะไปวัดกับพี่ชายจริง แต่บอกว่ามีการซื้อลอตเตอรี่ที่โฮมโปร ไม่เป็นความจริงเพราะที่นี่มีนโยบายไม่ให้ขายลอตเตอรี่ภายนอกก็ห้ามสินค้าหาบเร่เข้ามาขาย ยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ และตนก็ไม่เคยเห็นป้ารัฐมาแถวนี้ด้วย เคยเห็นแค่ในข่าวทีวีเท่านั้นประเด็นเรื่องขีดชื่อทิ้งก็ไม่จริงเพราะวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 ตนไม่ได้เดินไปกับนายสายนเพราะต้องเฝ้าร้านผลไม้ ตนจึงเชื่อว่า สามี อาจจะเสพข่าวเยอะแล้วมโนไปเองว่า เป็นเจ้าของหวย ส่วนเรื่องที่สามีจะเดินทางไปแจ้งความ ตนก็ไม่ได้กังวลใจอะไร ถ้ามีหลักฐานว่าตนทำผิด แล้วจะแจ้งความเอาผิดก็ให้เขาไปแจ้งเลยตนบริสุทธิ์ใจ และพร้อมพูดความจริงทุกๆอย่าง ทีมข่าวได้มาพูดคุยกับเจรัตหรือนางรัตนาภูละครแม่ค้าขายลอตเตอรี่ให้สัมภาษณ์ว่าที่นายสายนออกมาให้ข่าวว่าตนได้ไปขายลอตเตอรี่หน้าโฮมโปรสาขาศรีนครินทร์ตนยืนยันว่าตนไม่ได้ไปกรุงเทพมหานครในวันดังกล่าว และตั้งแต่วันที่ตนขายลอตเตอรี่ให้นางไพมณีจนถึงปัจจุบัน ตนก็ยังไม่เคยไปกรุงเทพมหานครแต่อย่างใด และขอยืนยันว่าเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ทั้งเดือน ตนก็ไม่ได้ไปกรุงเทพมหานครอีกด้วย ตนอยู่แค่ในจังหวัดสกลนคร และบริเวณพระธาตุนารายณ์เจงเวง ตอนที่ทราบข่าวว่า นายสายนออกมาแสดงตัว ตอนแรกตนก็รู้สึกสบายใจว่ามีคนถูกรางวัลตามที่นางไพมณีอ้างแล้ว แต่ตอนนี้ตนมาคิดวิเคราะห์หลายๆอย่าง และยังไม่เห็นหลักฐานลอตเตอรี่ชุดดังกล่าว ตนก็ยังไม่ปักใจเชื่อ แต่ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดี ถ้านายสายนพูดความจริงทั้งหมด ทีมข่าวจึงนำภาพนายสายนให้นางรัตนาดู ซึ่งหลังจากดูภาพนายสายนแล้ว ก็บอกกับทีมข่าวว่า ตนไม่คุ้นหน้า ตนขายลอตเตอรี่ให้คนจำนวนมาก ถ้าไม่ใช่ลูกค้าประจำ ตนก็จำไม่ได้ และที่นายสายนบอกให้มาถามตนว่า วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 เขาชวนตนไปวัดหลวงพ่อปาน ตนยืนยันว่าไม่มีคนมาชวนไปทำบุญที่วัดดังกล่าวแต่อย่างใด หลังจากที่ตนยุ่งเรื่องคดีและเป็นข่าว ตนจะขายให้ลูกค้าเฉพาะเงินสดเท่านั้น และจะรัดกุมมากกว่าเดิม ไม่ให้จอง อย่างไรก็ตาม ตนก็ฝากถึงคนที่ซื้อลอตเตอรี่ชุดดังกล่าวไปจากตน ถ้าลอตเตอรี่ที่มีชื่อไพมณีสลักด้านหลัง และถูกรางวัลที่หนึ่งจริง ตนก็ให้แสดงตัว ทุกอย่างจะได้กระจ่าง สำหรับเรื่องคดี ตนมอบเรื่องให้ทนายแล้ว ส่วนตำรวจก็ยังไม่มีการเรียกตนไปให้ปากคำเพิ่มเติมแต่อย่างใด